8นะครับ เจอกรรมการก็ช่วยกันสะกิดบอกกันนะครับ เจอกรรมการช่วยกันสะกิดบอกกันนะครับ เพราะว่า พวกกรรมการเนี่ยมันเป็นตัวที่ว่าจ้องงานเราจ้องเล่นงานเราอยู่แล้ว ถ้าเราไม่เตือนเพื่อนเนี่ย เราไม่เตือน เพื่อน บางทีเพื่อนอาจจะทำอะไรที่ไม่เข้าหูเข้าตาพวกแก เพื่อนก็อาจจะซวยไป โดนก็ไม่ได้โดนแค่เพื่อนนะครับ มันโดนแนวรวม โดนทั้ง6คนเลย ไม่ได้โดนแค่คนเดียว ทำอะไรก็นึกถึงส่วนรวมนะครับ ก็ เจอกรรมการประธาน ก็ให้เตือนกันสะกิดกัน เรียกกัน จะได้ไม่เกมกันทั้ง6คน เราต้องเข้าใจนะครับ พวกเขาไม่ได้เจาะจงว่าคนใดคนหนึ่ง ก็ ถ้าเจอก็ให้เตือนเพื่อนสะกิดเพื่อนด้วยว่า เฮ้ย กรรมการมา คนนู้นมาคนนี้มาก็บอกไป เราอย่าเป็นตัวปัญหา นะครับ ก็ ให้ช่วยเหลือกัน เจอกรรมการ อย่างเช่นขาเข้าเห็น เฮ้ย แสดงเข้า เฮ้ย กรรมการเข้า เฮ้ย คนประธานเข้า เราก็เตือนเพื่อน ขาออกเห็น เฮ้ย กรรมการมา ประธานมา นิติมาอะไรเงี้ย เราก็เตือนเพื่อน เพื่อนก็จะได้เตรียมตัวจากที่ว่าเล่นโทรศัพท์เล่นเกมอยู่ เราก็สามารถละวางได้ เราก็ต้องละวางด้วยนะครับ ถ้าไม่ละวาง เขาเห็นเราก็ซวยอยู่ดีนะครับ เราต้องละวางด้วย เตือนกันแล้วต้องละวางโทรศัพท์ ละวางสิ่งที่ควรละวางที่ไม่สมควรที่อาจจะ ส่งผลต่องานก็ให้ละวาง เตือนแล้วต้อง มา ระวังด้วย ไม่ใช่เตือนแล้วยังเล่นอยู่ยังอะไรอยู่ มันก็สามารถเกมกันได้นะ ก็ให้เราช่วยกัน แล้วเราจะอยู่กันง่ายอยู่กัน สะดวกอยู่กันแบบ รู้เขารู้เราลบ100ครั้งชนะ100ครั้งอ่ะ คือ เรารู้ไต่พวกเขาหมดแล้ว เราก็ต้อง อยู่ที่เราว่าเราจะร่วมกันช่วยกันไหม ถ้าเราไม่ร่วมช่วยกันเนี่ย เรารู้ไต่เขาไป แล้วเราไม่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ไม่หลีกเลี่ยงเนี่ย เราก็โดนเหมือนเดิม โอเคนะครับ ก็เจอกรรมการก็ช่วยกันสะกิดบอกกัน จะได้ไม่เกมนะครับ จะได้ไม่ซวย ซวยไม่ใช่ซวยคนใดคนหนึ่งนะครับ ซวยยกทีมนะครับ ก็ให้เรา ช่วยกันเป็นกำลังใจให้นะครับ สู้ๆ